เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ก็ พามาดูแก่นแท้ส้มนะครับเพิ่งเขาเขาเพิ่งจะแจกในอีเวนต์ดันแต้มของอ่ากาชาอุนคิวราแดงนะฮะ ซึ่งเราต้องเล่นให้แต้มถึงอ่า ห้าล้านหรือเปล่า ประมาณห้าล้านครับแล้วเราก็จะได้อ่าแก่นแท้ส้มครับ ซึ่งแก่นแท้ส้มเอาไว้ทำอะไรครับเดี๋ยวผมจะเอาไปสาธิตให้ดูเป็นตัวยวงไอ้ตัวอย่างนะ อันดับแรกผมจะเข้ามาดูในนี้จะเข้ามาดูว่ามันอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมมีหนึ่งเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปที่ตัวละครจากนั้นก็เลือกสีส้มนะฮะ ตัวละครสีส้มมันก็คือการเปิดช่องตัวละครเพิ่มขึ้นหนึ่งช่องนั่นแหละครับ ก็เราต้องเลือกดูว่าจะเปิดช่องตัวไหนแต่เอาจริงๆนะครับถ้าจะคุ้มนะเราต้องเลือกตัวที่ เก่งตัวที่มีประโยชน์ตัวที่อ่า ไม่ออกจากตัวฟรีนะครับตัวนั้นมันจะคุ้มสุดหรือว่าตัวอวยที่ว่ามัน สี่ทับห้าก็ได้ อีกตัวนึงก็กลายเป็นห้าทับห้าแล้วอะไรประมาณนี้อ่าตัวนั้นก็ได้ฮะตัวนั้นก็ได้ จริงๆเราอยากใส่ตัวไหนก็ใส่แต่ว่าถ้าจะให้คุ้มที่สุดก็พวกตัวที่ว่า ตัวที่ไม่ออกจากตัวฟรีนะฮะ ซึ่งผมก็น่าจะใส่เป็นไอ น่าจะใส่ปู่นะเพราะปู่มันไม่ได้ออกจากตัวฟรีแล้วมันก็ อ่าสี่ทับห้าแล้วเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองยัดปู่กันเลย จริงๆผมก็อยากยัดยูฮาบัตส้มอยู่นะแต่ว่ายูฮาบัตส้มผมมันมีแค่ตัวเดียวไง ไปใส่อีกอันก็กลายเป็นสองทับห้านะก็ปกติตัวเดียวมันก็เก่งอยู่แล้วแล้วอีกอย่างเราก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไร แบบประโยชน์เป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจนนะยูฮาบัตมันไปได้หลายด่าน แต่คือปู่อะ ปู่ประโยชน์มันชัดเจนก็คือตรงที่ว่ามันไปลง อาร์ พี วี พี โดยตรงนะฮะ ซึ่งสี่ทับห้ามันก็เล่นได้นะฮะ ก็ใส่อีกตัวหนึ่งกลายเป็นห้าทับห้าให้มันเป็นเวลม่วงก็จะโหดไปเลยครับทีนี้ ก็ ยัดไปเลยนะฮะ ปึ๊บจากนั้นช่องที่ว่างอยู่มันก็จะเปิดครับเห็นไหมเปิดโล่งหนึ่งช่องแล้วก็ช่องสุดท้ายก็เปิดโล่งด้วยครับ เราก็ต้องไปอัพของเราเองนะจริงๆมันไม่ได้ มันไม่ได้เพิ่มมาให้เราโดยตรงนะเราต้องไปอัพของเราเอง คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ ใช้แก่นแท้นะฮะ แก่นแท้สีส้ม ก็ถูกใช้เรียบร้อยนะครับใครมีสีอื่นก็ถูกใช้ได้หรือว่าจะเก็บสะสมไว้สำหรับตัวในอนาคตก็ได้ตัวในอนาคตที่ว่าเราอยากจะใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้ไปแล้วกับปูปั๊บเรียบร้อย ก็ต้องไปเบิกเอาทีหลังก็ต้องอัพอันนี้ให้มันเต็มเลยก่อนนะครับมันถึงจะกลายเป็นปู่ม่วงนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะกับการอัพนะครับหรือว่าใครตัดสินใจไม่ได้ก็เอาตัวละครมาเปรียบเทียบให้ดูก็ได้เดี๋ยวผมช่วยเลือกแล้วกันว่าจะอัพตัวไหนดีนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ